หลังจากผมปล่อยปลาดุกปลานิลปลาทับทิมได้2สัปดาห์นะครับ วันนี้ผมก็จะนำน้ำหมักชีวภาพนะครับ ที่ผมเอามาใส่ในสระนะครับ เพื่อปรับสภาพน้ำนะครับ ให้ปลาของผมเนาะแล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าปลาเนี่ยนะครับ ตัวโตขนาดไหนละนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมาให้อาหารปลาตอนเย็นด้วยหลังจากเลิกงานทุกคนสามารถเลี้ยงปลาในสระได้เลี้ยงปลาในอ่างปูนได้อ่างซีเมนต์ได้นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะครับ หรือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมแนะนำเลยเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาทับทิมอย่างน้อย เราก็ใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์นะครับ เหมือนผมนี่แหละเนาะนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับนำสวิงนะครับมาซ้อนดูปลานะครับ ว่าปลาของผมเนี่ยนะครับมันจะตัวโตขนาดไหนละเราไปชมกันเลย หลังจากที่ผมใช้สวิงช้อนปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มาดูนะครับ โดยสายตานะครับ เท่าที่มองดูก็ประมาณ2เซนถึง3เซนแล้วนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ประมาณ2สัปดาห์นะครับ นี่ผมตักมาแล้วซ้อนมาแล้วทุกคนดูปลาผมในสวิงแล้วทุกคนจะมีปลาไว้กินแล้ว ตักปลามาเสร็จดูปลาเสร็จก็ปล่อยปลาลงไปในสระเหมือนเดิมแล้วทุกคนเพื่อให้มันอยู่ในสระเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมก็ปล่อยน้ำไว้แล้วนะครับในสระนี้นะครับ นี่มาทุกคนมาเลี้ยงปลาดุกปลานิลปลาทับทิมกันทุกคนเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เหมือนผมนี่แหละผมซ้อนมาดูครั้งที่2นะทุกคนนี่เล่นแนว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 เลยทุกคน